มี ผู้ใหญ่นะครับ คนที่เขารู้จักผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกนะครับเขา อยากจะช่วยคดีนี้นะครับ หนึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคม สองมีหน้าที่การงาน ทางราชการนะครับผมเห็นคุณจอนนี่ไป ไปลงนะครับว่าน่าจะเป็น เอฟ ซี แก่ๆของลุงพลป้าแตนที่มาคุยนะครับเป็นผู้ใหญ่ ผมต้องบอกไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่ ราชการ พอสมควรนะครับ เออเข้ามาคุยบอกว่าอยากจะช่วย เป็นที่ปรึกษาคดีในทางลับๆนะครับไม่ขอเปิดตัว นะครับแต่ว่าถ้า ป้าแตนกับทนายใหม่เนี่ย ยินยอมนะครับก็จะมีการประชุมคดีแล้วก็ช่วยเหลือกันในทางคดี นะครับอืมก็ผมได้รับการประสานงานมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ แกก็บอกเอ่อโอเคอันดับแรกเนี่ยขอข้อมูลผมหนึ่งนะครับสองเนี่ยก็จะให้ผมไปร่วมทีมด้วย นะครับ อืมซึ่งผมเพิ่งประกาศไปเนี่ยว่าผมจะไม่ยุ่ง นะครับถ้าผมไปร่วมทีมด้วยมันโอ้โหมันก็ผิดคำประกาศไปอีก ทีนี้ผมก็ เลยเมื่อวานเนี่ยเออเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยทำคลิปบอกว่าก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง คือดูกันอีกทีนึงหมายความว่า ผมเนี่ยจะไปร่วมทีมยังไงให้มัน ไม่น่าเกลียดนะครับคือ ถ้าเป็นระดับผู้ใหญ่นะครับ มีชื่อเสียงมีเครดิตมีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ พอสมควรเนี่ยนะครับ แล้วเขามาขอให้ผมไปทำทีมเนี่ยแล้วถ้าผม ปฏิเสธเนี่ยมันดูเหมือนโหมึงแม่งใช้ไม่ได้เลยหยิ่งยโสโอหังนะครับ ผมก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นนะฮะผมก็ ดูแนวทางก่อนว่าเออ จะไปช่วยยังไงแต่ผมก็บอกเขาแล้วนะผมเพิ่งประกาศตัวไปว่าผมจะไม่ยุ่งคดีนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวป้าแตนเนี่ยคงได้ สาร นะครับไปทาบทามได้ข่าวสารไปทาบทามมีบุคคลไปคุยไปทาบทามพร้อมกับทนายใหม่นะครับผมเชื่อว่า แกน่าจะโอเคนะครับเพราะว่า คนที่จะช่วยก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มี ตำแหน่งหน้าที่การงาน พอสมควรนะครับในสังคม ไม่ใช่ไก่กาไม่ใช่คนแก่ๆ เอฟ ซี แก่ๆแม่ยกอะไรเหมือนที่ช่อง Johnny Family พูดนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอืม อย่าบอกทนายทางใต้ผมไม่รู้นะครับ ไม่ยุ่งแต่พูดถึงทุกวันคือไม่ยุ่งเนี่ยไม่ยุ่งคือไม่ลงไปยุ่งนะครับแต่เราผมพูดถึงทุกวันเพราะว่ามันเป็นกระแส นะครับเราสายเผือกอะไรที่เป็นกระแสเราคุยอยู่แล้ว นะครับอืมคุณไก่จ๋า นะครับ เราคุยทุกเรื่องที่เป็นกระแสเพราะว่าเราสายเผือกเดี๋ยวหมดเรื่องลุงพลผมก็ไปเรื่องอื่น นะครับ คุณ ไก่จ๋าถ้าติดตามผมก็จะรู้นะครับ ตอนนี้มันเป็น สิ่งที่สำนักข่าวก็พูดหลายๆคนก็พูดอยู่นะครับ อืม ทนายพูดทำไมครับไม่บอกใครดีกว่าค่ะ ก็ต้องบอกนะครับ บอกเท่าที่บอกได้ นะ เอออันนี้มันเป็น ดุลพินิจของผมว่าจะบอกหรือไม่บอก ถ้าเขาจะเกลียดแล้วไม่ให้ผมทำผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมอยู่เฉยๆนี่ก็สบายแล้วนะครับ แล้วถ้าจะให้ผมทำเนี่ยโอ้โหเอกสารตอนแรกผมมาสี่แฟ้มตอนนี้เผลอๆเป็นสิบสองแฟ้มแล้วมั้งเพิ่มมาสองเท่านะครับเออแล้วเออข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ช่วยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนจะจ้างทนายก็จ้างไปนะครับแต่เขาบอกว่าเออไม่ไม่ต้องมาจ่ายนะครับเพราะว่าเขามีงานมีการทำนะครับมีรายได้เลี้ยงตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องจ่ายอืม นะครับ เพราะฉะนั้น ใครจะไม่เอาอ่ะนะครับคนมีความรู้มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นประกันเป็นราชการที่เชื่อถือได้ นะครับแล้วมาช่วยฟรี คุณจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่นะครับเออผมไม่เกี่ยวนะครับถ้าเขาเรียกผมไปผมก็ไปไปคุยก่อนว่าจะช่วยยังไง นะครับอืม แต่ว่าถ้าเขาไม่เรียกก็แล้วแต่นะครับผมก็ คุยทำงานของผมอยู่แล้วเพราะว่า หนึ่งไปทำก็ไม่ได้ตังค์นะครับสอง เอ่อผมประกาศไปแล้วว่าไม่ยุ่งนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูอีกทีว่า จะร่วมมือกันได้ยังไง นะครับจะ ทำงานกันได้ยังไงเพราะถ้าถามผมเนี่ยผมก็อยากไปทำงานกับ พี่ๆเขานะครับเพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ย เป็นราชการระดับสูงนะครับแล้วก็มีความรู้ทางกฎหมาย นะครับไม่ใช่ไก่กาไม่ใช่ โนเนม เอฟ ซี มาจ่ายตังค์แล้วให้ไปทำไม่ใช่นะครับเขาบอกเขาทำแล้วไม่เอาตังค์ เออเขาไม่เอาตังค์ นะครับ เออเขาไม่เอาตังค์ปุ๊บเนี่ยนะฮะสมมติเขียนฎีกามาเนี่ยก็ต้องไปช่วยกันตรวจไปช่วยกันดูนะครับแล้วฎีกามันโหระดับคดีอย่างนี้ผมว่าเป็นสองร้อยหน้าได้มั้งนะครับ ก็ต้องไปนั่งอ่าน แล้วมันไม่ใช่อ่านรอบเดียวนะครับพวกนี้ผมบอกเลยเอกสารพวกนี้นะอ่านกันเป็นสิบสิบรอบนะครับคือต้องมาจับจุดประเด็นนู้นตรงนี้ตรงนั้น มันไม่มีใครที่อ่านรอบเดียวแล้ว แตกฉาน นะครับต่อให้ไบรท์แค่ไหนก็เหอะนะครับต่อให้ฉลาดแค่ไหนเนี่ยนะครับ อ่านรอบเดียวไม่ได้ ทนายครับถ้าตำรวจให้การเท็จก็ผิดกฎหมายไง จะเจออะไรบ้างครับถ้ามีหลักฐานพยานหลักฐานไปสืบในศาลได้ชัดเจนก็โดนนะครับเบิกความเท็จในศาลหรือว่า หรือว่าให้การเท็จที่ไหนนะครับก็ว่าไปแจ้งความเท็จสถานีตำรวจก็โทษอย่างหนึ่งเบิกความเท็จในศาลก็โทษอีกอย่างหนึ่งนะครับ อืมขอบคุณครับคุณลุงอาลี love love เอฟ ซี ผม love เอฟ ซี ผมทุกคนนะ ท่านทนายช่วยลุงด้วยครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับเขาเพิ่งคุยกันเมื่อวานเดี๋ยวต้องคุยกับป้าแตนกับทนายป้าแตนว่าเขายอมหรือเปล่าถ้าเขาไม่ยอมก็แล้วแต่เขานะครับอืมแล้ว ถ้าเขายอมเนี่ยจะฟอร์มทีมกันยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วจะมาคุยกันยังไงก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับนี่จริงๆเขาบอกจะจะเป็นความลับนะผมก็มาคุยได้แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวถ้าเขาฟอร์มทีมกันจริงๆผมก็ต้องอยู่แบบเงียบๆนะครับก็ อาจจะประชุมกันในทางลับนะครับอืม อันนี้ก็เป็น ข่าวดีของ ของป้าแตนลุงพล แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะเพราะว่ามี คนบางกลุ่มนะครับที่ เป็นราชการเชื่อถือได้มีตำแหน่งทางสังคมเนี่ยเขาก็ยังมองว่า สิ่งที่ศาลตัดสินมาเนี่ยนะครับมันน่าจะสู้ในทางฎีกาได้ เพียงแต่ว่า คดีนี้ตำรวจอัยการข้อมูลเขาแน่นคุณคงขวัญคงขำหรืออะไรเนี่ย <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับคือถ้าไม่สู้เนี่ยก็จบตรงนี้ถ้าสู้ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าผมลงไปเนี่ยนะถ้าผมไปทำเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับผมอาจจะ ทำโดยหน้าที่ อยากร่วมงานกับพี่ๆเขานะครับอืม แต่ถามถามว่า แนวทางเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอะนะครับตอนนี้ก็ได้คร่าวๆเพราะเขาติดต่อมาเท่านี้ผมก็คุยได้เท่านี้นะครับ อัยการก็ไม่รู้หรอกนอกจากตำรวจส่งสำนวนคือผมต้องบอกเลยว่าคนที่ติดต่อมาเขามีความรู้ทางกฎหมายพอสมควรนะครับก็ระดับเทพได้อะนะอืม แต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าป้าแตนจะยังไง ทนายป้าแตนจะบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูทำเองคนอื่นไม่ควรยุ่งก็แล้วแต่ นะครับ ว่ากันไป เพราะว่าเอาตามตรงนะคดีลุงพลคนก็แย่งกันทำเยอะนะครับทำโดยไม่ออกชื่อบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ก็คงมีอะนะครับคนจะมาหาว่าผมอยากทำเยอะแยะ มันก็ไม่แปลกหรอกถ้าคนจะอยากทำนะฮะแต่ตอนนี้ผมประกาศแล้วนะว่าผมไม่ไม่ทำนะครับ พอประกาศปุ๊บก็มีคนดึงไปทำอีกนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ยังไงจะทำหรือไม่ทำไม่รู้นะครับ คือ ไอเราเราทำเราทำจริงนะครับคือต้องบอกนะทนายมีหลายอย่างนะครับ ทนายว่าความเองนะครับหรือทนายไปนั่งเฉยๆให้ลูกน้องทำนะครับก็อีกส่วนหนึ่งทนายสืบพยานส่วนหนึ่งทนายเขียนอุทธรณ์เขียนฎีกาก็อีกส่วนหนึ่ง คือบางบางคนก็จะแบ่งทีมกันนะครับไอคนนี้สืบพยานเก่งมึงไปสืบแต่พอเขียนปิดสำนวนเขียนอุทธรณ์ฎีกามึงไม่ต้องทำเดี๋ยวกูทำเองมันมีหลายส่วนนะครับก็อยู่ที่ว่า ใครจะทำส่วนไหน นะครับหรือว่ากูนั่งเฉยๆรับงานมากูนั่งฟังอย่างเดียวลูกน้องบิ๊บมาแล้ว